ประจักษ์เหิบขุนทศพันตำรวจเอกปริวัติสัจจานนท์ท่านผู้อำนวยการทวีแสงอุบลและก็ผู้อำนวยการประวิตรเหมทวินเรียนเชิญทั้ง 9 ท่านครับ
เอาจมเลยไหมครับ
จมเลย
จมเลยนะครับ เรียบร้อย เอาคืน
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเอาละเอาละ
ไม้ก่อนไม้
ครับไม้ครับ ไม้สี
ไม้ไหนนี่
ไม้พยุงครับผม
เ
รียงไว้แล้วค่ะ เป็นไม้พยุง
กลางเลย
เอาเลยครับ
จับเลย ชัยพฤกษ์
ท่านว่าที่ร้อยตรีรวยรุ่งนายบุตรครับ
มาฝั่งนี้ก็ได้
ท่านพันตำรวจเอกกฤษบัตราครับท่านผู้บังคับการตำรวจภูธร หนองบัวลำภู
เป็นไร ลงอีก ชัยพฤกษ์ อีกถาดหนึ่ง
พอดีได้รับการประสานนะคะ
อีกถาดหนึ่ง
ท่าน พระครูประทีปธรรมธีราภรณ์หรือหลวงปู่ปฐมของเรานะคะ ท่าน เมตตา ได้บริจาคทองคำแท้ ไม่ทราบจำนวนแต่มาก มากมากเลยนะคะ พร้อมปัจจัยด้วยนะคะ ท่านผอ.จะชัดเจนกว่า
ต่อไปท่านวิลาวันเชยชมครับสรรพากรพื้นที่สกลนครนะครับ
ศรัทธาเพิ่มมาอีกนะครับ ท่านพระครูประทีปธรรมธีรพรหลวงปู่ปฐมวัดป่าศรีวิไลบ้านชัยชนะสมทบผ้าป่า 400,000 บาทนะครับสาธุ พร้อมกับทองคำลงเบ้าหลอมอีกจำนวนหนึ่งนะครับประมาณ10 กว่าบาทนะครับสาธุ
ทำอะไรเรียงมาเลยก็ได้ ไม้อะไร
ตีข้อไปในโลก เป็นการอนุโมทนาสาธุการ ศรัทธายิ่งใหญ่
ต่อไปท่านวิชาดาตุมาต่อไปเนาะ ครับต่อไปท่านประจักษ์เกิดขุนทศครับท่านผู้บริการโรงพยาบาลส่องดาวครับ หลักที่6ครับหลักที่6หลักที่6หลักที่6ครับ
ไผ่สีสุข ไผ่สีสุขอันนี้ละ
ไผ่สีสุขครับ
ต่อไปท่านพันตำรวจเอกปริวัติสัจจานนท์ครับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรส่องดาวเป็นหลักไม้ที่ 7 ครับหลักไม้ที่7
ทอดไปก่อนทอดไปก่อน รู้จัก stop อยู่บ่ stop stop
ครับตอนนี้ก็ ทาง
ดินแน่น
ใช้ภาษาเฮามันบ่เป็นตาฟัง
อ่ะพอ
ก็เลยใช้คำว่า stop
สงสัยมัน
เดี๋ยวก็
ครับเชิญท่าน
ฟังทางโฆษกเพิ่นนะครับ
ปริวัติสัจจานนท์ครับผู้กำกับการ
เอซีสุ
ตำรวจภูธรส่องดาวครับเป็นไม้ที่7ครับไม้ที่7ไม้ที่7ครับ ไม้มงคลที่7ลำดับถัดไปท่านผู้อำนวยการทวีแสนอุบลครับเป็นไม้ที่8ครับ
ไม้
ไม้ที่8ครับอาจารย์ครับไม้ที่8
ไม้อะไร
ไม้ที่8ครับไม้ที่8เป็นไม้อะไรดูในผังครับ แล้วก็ท่านที่9นะครับในรอบชุดนี้ท่านผู้อำนวยการประวิตรเหมทุรินครับเป็นไม้ที่9ครับไม้มงคลไม้ที่9ชุดต่อไปนะครับชุดที่2ที่จะวางไม้มงคลเตรียมไว้เลยนะครับท่านธงชัยชัยรบท่านไพรวันเกตนันท์ท่านสวัยตจรสมบัติท่านทองอ่อนปัดป้องคำสิงห์เติมศักดิ์พรหมวิชัยท่านณัฐวัฒน์ชัยรบ ท่านทิพยรัตน์สิริท่านอเนกสิริบุญท่านรองศาสตราจารย์ดร.อัศวินและ ท่านอนุเกล้าเกี้ยงครับทั้ง9ท่านเตรียมไว้เลยนะครับ
อีกคนหนึ่งเดี๋ยวเขาตอบที่
เรียนเชิญเลยครับชุดที่2เรียนเชิญเลยครับเรียงเข้ามาเลยท่านที่1ท่านธงชัยครับ ไม้ที่1
ไม้
ไม้ที่1ครับ
ไม้อะไร
ดูในผังครับดูในผังว่าไม้อะไร
ราชพฤกษ์ก็ได้นู่น นั่นแหละ แต่มุมนี้
ท่านที่2ท่านไพวันนะครับ
ไม้ขนุน
ท่านที่3ท่านสวัยครับ
มุมนั่นแหละขนุน
ท่านสวัยตจรสมบัติ
มุมเดียวกันสอง เรียงกันเลย เรียงกันเลยก็ได้ ไม้อะไร
ไม้ที่3ครับไม้ที่3
ราชพฤกษ์ตรง
ท่านสวัยไม้ที่3นะครับ ต่อไปท่านที่4นะครับท่านทองอ่อนป้องคำสิงห์นะครับเป็นไม้ที่4
ลงไหม
ไม้ที่4นะครับท่านทองอป้องคำสิงห์นะครับ ไม้ที่5นะครับลำดับที่5 ท่านเติมศักดิ์พรหมวิชัยครับ
ไม้พยุง
เติมศักดิ์พรหมวิชัยไม้ที่5นะครับ
ไม้ขัดเกลาครับ
ไม้ กันเกลา
ไม้ที่6ครับท่านณัฐวัฒน์ชัยรบครับเป็นไม้ที่6ท่านณัฐวัฒน์นะครับ
ไม้ทรงบาดาล
ไม้ที่7เชิญท่านอเนกสิริบูลครับ ผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัดสิริทรัพย์รุ่งเรืองกิจนะครับ ไม้ที่7
ทรงบาดาล
ท่านณัฐวุฒินี่ไม้ที่6นะครับไม้ที่6ไม้ที่6ครับท่านณัฐวัฒน์ไม้ที่6นะครับ
เดี๋ยว
ท่านอเนกไม้ที่7นะครับท่านอเนกไม้ที่7
ไม้อะไร
ไม้ที่7ครับอาจารย์ครับไม้ที่ 7ไม้ที่7ครับ
ไม้ทองหลาง มาเลย
ไม้ที่8ท่าน รองศาสตราจารย์ดร.อัศวินพรหมโสภาครับเป็นไม้ที่8ครับ ไม้ที่8
ไผ่สีสุข
เชิญท่านดร.อัศวินครับ
ไทย
ไม้ที่9เป็นคุณอนุเก้าเก้งนะครับร้าน โชค พลังทรัพย์นะครับ
ไม้อะไร
ไม้สักทอง
สัก วัดระบาด
ครับขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่ ให้เกียรติมา วางเป็นผู้วาง ไม้มงคลทุกท่านนะครับตอนนี้ก็เรียนเชิญทุกท่าน ประจำที่นั่งตามจุดเดิมนะครับตามจุดเดิม นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นผู้ที่ สร้างอิฐ ทองอิฐเงินและก็อิฐหน้านะครับ และแบบนี้กระผมขอ แจ้งรายชื่อ ผู้ที่จะเป็นผู้สร้างอิฐทองอิฐเงินอิฐหน้า จำนวน9ท่านนะครับจำนวน9ท่าน ท่านที่1ท่านลลิตาฤกษ์วณิกุลรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนครเรียนเชิญครับ เรียนเชิญครับ เรียนเชิญท่านลลิตาเริกวณิกุลครับรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนครท่านที่สองเรียนเชิญท่านสมเจตพิมพานนท์ครับนายอำเภอพังโคน ท่านที่สองครับท่านที่สามครับเรียนเชิญท่านพันตำรวจเอกกฤษปัตนาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองบัวลำพู ท่านที่สี่นะครับเรียนเชิญท่านประจนจันโทปลัดอาวุโสอำเภอส่องดาวครับ ท่านที่ห้าเรียนเชิญคุณยุพาแทงจันทร์นะครับพัฒนาการอำเภอส่องดาว ท่านที่หกเรียนเชิญท่านอรรถวิทย์ยาวประภาสผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสว่างแดนดินครับ ท่านที่เจ็ดเรียนเชิญท่าน เอกชัยวรรณทองผู้อำนวยการโรงเรียนส่องดาววิทยาคม ท่านที่แปดเรียนเชิญท่านกิตติชัยขอังกุหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กและท่านที่เก้าเรียนเชิญคุณจุรารักษ์แพงนีหัวหน้าโครงการประป่ารักน้ำครับเรียนเชิญครับทั้ง9ท่านครับ ที่หนึ่งท่านลลิตาครับ
ทอง ทองทองอันนี้ทอง อันนี้ทอง
อะไรเนี่ย
นั่นอะไรจะทอง
อันนี้นาค
อันนี้นาค ตรงกลางเลย
ต้นไม้ที่สอง
คนละก้อน
แมนครับ
ค้อนครับค้อนค้อนค้อนตีค้อนตี ค้อนตอก ที่น่าจะได้แล้วครับซ้าย ครับ วางเสร็จเรียนเชิญท่าน ประจำที่เดิมครับตามอัธยาศัยครับเรียนเชิญท่านที่สองครับท่านสมเจตพิมพานนท์ครับ นายอำเภอพังโคน เป็นไม้ที่สองครับไอ้ก้อนทองที่สองครับ ก้อนเงินก้อนเงิน คือเราจะเรียงจากทองเงินนาคนะครับ กับท่านที่สามครับพันตำรวจเอกกฤษปัตราครับ ท่านที่สามนะครับท่านที่สาม ท่านที่สี่เรียนเชิญท่านประจนจันโทครับ ปลัดอาวุโสอำเภอส่องดาว ข้อที่สี่ครับข้อที่สี่ เป็นทองเหมือนกันครับทอง ท่านที่ห้าครับคุณยุพาแพงจันทร์พัฒนาการอำเภอส่องดาวครับ ท่านที่หกท่านอรรถวิทย์ยาวประภาสนะครับผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสว่างแดนดินครับ ท่านต่อไปเอกชัยวรรณทองนะครับ แล้วก็ท่านกิติชัยคะอังกุ ครับ แล้วก็คุณจุราลักษณ์แพงดีนะครับ หัวหน้าโครงการป่ารักน้ำนะครับเป็นท่านที่9ขอวางแทนครับที่9ครับที่9และชุดต่อไปครับวาง ทองเงินนาคชุดที่2นะครับ เรียนเชิญร้อยเอกไกรวุฒิคำศรีพลครับ หัวหน้าโครงการศูนย์ศิลปาชีพบ้านทรายทอง ท่านร้อยเอกไกรวุฒิคำศรีพลครับเรียนเชิญครับ
เอ่ยชื่อแล้วก็เรียง
เรียนเชิญครับ
เอ่ยชื่ออะไรแล้วมาเรียงต่อกันเลย
มาเรียงเลยครับมาเรียงตรงนี้เลย ท่านประกิตประทุมชาติเรียนเชิญครับท่านสามิตรแก้วกาท่านวุฒิพงษ์ เจรนัยพลอยท่านจตุรงค์ชัยรบท่านวาริน อินท่านราวินนะครับประธานอภัยท่านราวินอินหาท่านจักริดสุทธิอาจ ท่านอนันต์ศรีจันชัยและท่านสนาถพาเหินครับ เรียนเชิญทั้ง9ท่านครับ ชุดต่อไปชุดที่3นะครับเรียงไว้เลยนะครับ เรียนเชิญท่านคณิตปวงเพชรนะครับต่อไปนะครับชุดที่3เตรียมรอไว้เลยครับเข้าแถวรอไว้เลย แล้วก็เรียนเชิญคุณธนเศรษฐ์จตุเทน คุณวรุษโยธคง คุณเอราวัณตามประศรี คุณเรืองวิทยากูล พันตำรวจโทก่อเกียรติชื่นชม คุณวิชิตชัยประเทศ พันตำรวจตรีวสันต์ชัยมาศ และคุณนิติสุริหัตครับชุดที่3ครับ
เชิญเลยครับเชิญมาตอนนี้
ชุดต่อไปครับเรียนเชิญเลยนะครับร้อยตำรวจเอกบุญเสงนามบุรี คุณประไพรพรหมเสนาคุณครูพรสวรรค์พรหมโสภา คุณพงศักดิ์บุญสนคุณแม่ละครบุตรตัดสินคุณละไมวัดหลักทองคุณมณีรัตน์ประจันนวลคุณอัควัฒน์จันทศรีเรียนเชิญครับที่มีรายชื่อ จากวางไม้ เสร็จ วางไม้มงคลก้อนทอง เรียบร้อยก็ นิมนต์หลวงปู่การ และ หลอมาเจิมด้วยแจ๊บเจิมแล้วเจิมแล้ว สุดท้าย ตอนนี้ ตรงหลวงปู่ก้านนี่เจิมแล้วเจิมแล้ว เจิมแล้ว ครับ ครับผม ครับผม ครับ ต่อจากหลวงปู่เจ้า ครับ ครับ คนละการที่
มันกำลังจึง
เพิ่มเติมนะครับ ท่านที่ จะได้มาวางก้อนอิฐเงินก้อนอิฐทองเพิ่มเติมนะครับ คุณสิริการ เบญจรัตน์เดโชชัยครับ เรียนเชิญนะครับ มาต่อแถว ตรงนี้ได้เลยนะครับ คุณสิริการ เบญจรัตน์เดโชชัยครับ